นี่คือหนองฮากพญานาคบ้านโนนโหมเนาะ หม่องนี้สิมีดอกบัวหลายได้นะบริเวณหนองฮากพญานาคบ้านโนนโหมในหม่องนี้ ดอกบัวสิหลายอยู่ง่ายหลายหลายกว่าคุ้มหม่องบริเวณแถวๆอำเภอเต่างอยนี่ใกล้ๆกับอำเภอเต่างอยหนองฮากนี่ยังขึ้นโนนหอมขึ้นอำเภอเมืองอะไรบ่รู้เลยก็ได้แต่ว่าใกล้ๆกับเต่างอยเด้หนองฮากพญานาคสามหัวหม่องนี้ดอกบัวสีหลายดอกบัวขาวหลายมื้อนี้ผู้ข้ามาถ่ายทำอันพญานาคสามหัวแล้วก็เอานี่แหละดอกบัวหลายๆมาให้เบิ่งดอกบัวหนองฮากพญานาคสามหัวบ้านโนนโหมมื้อนี้ดอกบัวหลายๆได้หมากบัวก็หลายนี่ผู้ข้าป๋าทองคำเรามาถ่ายทำมาเว้ามาจาอยู่ในบริเวณหนองฮากพญานาคสามหัวบ้านโนนโหมมามื้อนี้รู้สึกว่าดอกบัวหลายหลายข้าวอยู่ดอกบัวก็ได้แม้วันศีลวันพระจะคืออยู่เอาไปไหว้พระไหว้เจ้าไว้ง่ายใกล้เฮือนใกล้ชาติจะคืออยู่เพราะมันเป็นหนองหลวงอันนี้หนองสาธารณะเนาะอันหนองฮากพญานาคสามหัวนี่ฝั่งหนึ่งไปถ่ายอันพญานาคสามหัวได้ไปถ่ายอันรูปไปถ่ายพระไปเว้าไปจาอยู่ในบริเวณรูปปั้นเพิ่นได้ปานนี้มามาอันนี้มาบริเวณนั้นหนองฮากต้นบัวใหญ่หลายอันนี้บ่เดี๋ยวนี้ป่าบัวหลายนี่เอาป่าบัวสวยงามไว้เบิ่งว่าหลายป่าบัวเดี๋ยวอะไรก็มีแต่ต้นบัวนะหลายได้ดอกบัวก็หลายโหเขตบริเวณใกล้ๆกับเตางอยนี่นะอันต้นต้นบัวป่าบัวอันนี้หลายหลายได้นี่แหละหนองฮากพญานาคสามหัวมีต้นดอกบัวขาวหลายสักดอกใดเป็นดอกใดบ่จักว่ามีสักดอกเนาะเบิ่งเอาเนาะนับก็สิบ่มันหลายมันหลายนี่แหละหนองฮากพญานาคสามหัวมีป่าบัวเพียบ